ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ผมเอาเรื่องของยาเชื้อรา นะครับมาคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่เจาะจงไปที่ ยาเชื้อราที่เราฉีดแล้วมันมีผลกับต้นไม้เรานะครับ ก็คือเวลาเราเอามาฉีดเนี่ยมัน นะบางทีเราปลูกต้นไม้ไปได้ 2-3 วันอย่างเงี้ยเราไปฉีด แล้วใบมันร่วง <laughs> หรือใบมันไหม้อะไรเงี้ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร บางทีก็ ไปฉีดแล้วมันต้นไม้ก็ปกติแต่ฉีดแล้วมันใบไหม้ นะครับก็พอมาฉีดพี่สาวก็บอกว่าเอายาอะไรมาฉีดเอายาร้อนมาฉีดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ ไม่รู้ว่ามันยาร้อนยาเย็นมันมีด้วยเหรอในตลาดอะไรเงี้ยนะครับ ก็จริงๆไอ้เรื่องยาร้อนยาเย็นเนี่ยมันเป็นภาษาพูดนะเนาะภาษาพูดที่เราเอามาใช้แล้วมันมีผลกระทบกับต้นไม้เราอะ แต่ว่า ภาษาทางวิชาการเขาจะ ใช้คำว่า เป็นพิษต่อพืชอะไรประมาณนี้มั้งครับ เป็นพิษต่อพืช แต่อย่างนี้เราต้องเลิกใช้เลยหรือว่าเรา ไม่เอาละเราเปลี่ยนยายี่ห้อใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ บางทีเราก็รู้สึกอย่างนั้นบางทียาร้อนนะผลิตขึ้นมาทำไมอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยมา แลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ ตามข้อมูลที่ผมเข้าใจนะครับ ก็ยาร้อน หรือยาเย็นเนี่ยถ้ามันมีบอกในฉลากตอนเราไปซื้อเนาะมันก็ตามนั้นนะสูตรร้อนกับสูตรเย็นอะไรเงี้ยแต่บางที เขาไม่ได้บอกแล้วเวลาเราไปซื้อยังไงเราจะดูยังไงให้ดูเป็นอะไรเงี้ยครับ ก็ ยาร้อนเนี่ยมัน ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นยาที่ไม่ดีอะเนาะแต่ว่าถ้าเราใช้ถูกวิธีเนี่ยเรื่องความถี่ในการใช้หรือความเข้มข้นในการผสม หรือฉีดช่วงที่อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นพิษกับต้นไม้เรา นะครับ คือ ยาร้อนหรือยาเย็น มันมีเขาเรียกว่ามี สูตรในการผลิตอะซึ่ง มันมีหลายสูตรมากๆเลยในตลาดนะครับมีหลายสูตรมากๆเลย วันนี้ที่มาคุยเนี่ยก็คือต่อไปเนี้ย <laughs> เวลาเราซื้อเนี่ยเราต้องดูออกว่ายาเนี่ยมันผลิตด้วยสูตรร้อนหรือสูตรเย็นอย่างเงี้ยซึ่งมันมีเป็น10 สูตร นะครับอย่างเช่น สูตร EC สูตร WP สูตร AS DS E W F S E S P A S C S L โอ้มีเยอะมาก <laughs> มันมีหลายสูตรมาก แต่ว่าสูตรที่ผมเข้าใจว่าเป็นสูตรร้อนนะครับ ก็คือสูตร EC แล้วก็สูตร WP นะฮะ มี2สูตรนี้ที่ผมเข้าใจว่าเป็นสูตรร้อน แต่ที่เหลือก็น่าจะเป็นสูตรเย็นหมดนะฮะ คิดว่าเป็นสูตรเย็นหมดแหละ แต่เวลาผมไปซื้อผมก็จำแค่2สูตรเนี่ย ถ้าขึ้นด้วย E กับตัว C กับตัว W กับตัว P เนี่ย ก็คือผมเข้าใจว่าเป็นสูตรร้อนนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าสูตรร้อนเนี่ยมันไม่ดีนะครับ สูตรร้อนอย่างสูตร EC อย่างเงี้ย ถ้าเราใช้ถูกวิธีเนี่ยมันผลสำลิดผลเนี่ยมันก็จะดีมากนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะสูตรร้อนสูตรเย็นผมว่าต้องใช้ตามฉลากที่เขาบอกอย่างเคร่งครัดนะครับ แต่ว่าการผลิตยาเนี่ยเขาก็มีสูตรในการผลิต มีวิธีการใน การผลิตที่แตกต่างกันนะครับ แต่คราวนี้มาดูไอตัวสูตรตัว EC ก่อน สูตร EC เนี่ยมัน คือเราดูความหมายของอักษรย่อภาษาอังกฤษ2ตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหมายว่ามันเป็นสูตรร้อนนะครับ มันหมายถึงของเหลวหลายๆอย่าง ผสมกันแต่ไม่เข้ากันอย่างนี้นะครับ แต่ในรายละเอียดของของเหลวเนี่ยมันมี ตัวทำละลายที่มีคุณสมบัติไวไฟ อย่างเงี้ยเป็นพวกน้ำมันอะไรอย่างงี้พวกนี้นะครับ มันก็คือเขา ผสมขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ฆ่าเชื้อรานะครับ มันก็อาจจะทำให้เป็นพิษต่อพืชได้ถ้าเราใช้ผิดวิธี นะครับ นี่คือสูตร EC และ อีกสูตรหนึ่งก็คือตัว W กับตัว P นะฮะสูตรนี้ผมก็เข้าใจว่าเป็นสูตรร้อนเหมือนกัน นะครับ สูตรนี้ลักษณะของการผลิตเขาเนี่ย จะเป็นผงนะครับ แต่มันไม่ละลายน้ำนะครับเขาใช้หลักสารแขวนลอยในการผลิตนะครับ แต่ในเหมือนกันนะฮะความหมายของสูตรนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามีอะไรบ่งบอกว่าเป็นสูตรร้อนนะฮะมันWP เนี่ยมันหมายถึง แป้งที่ทำให้เปียกน้ำอย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมบอกว่ามันไม่ละลายน้ำแต่เราก็ผสมน้ำนะครับ คือถ้าหากว่า ถ้ามันละลายน้ำเนี่ยภาษาอังกฤษเขาน่าจะใช้คำอื่น นะครับเขาคงไม่ได้ใช้ตัว W นะฮะตัว W wettable นะฮะก็คือ ทำให้ น้ำที่ทำให้ แป้งที่ทำให้เปียกน้ำนะครับ wettable powder มันก็ไม่ได้หมายถึงสูตรร้อนอะไร แต่ว่าเวลาฉีดเนี่ย เขาใช้หลักสารแขวนลอยเวลาเราฉีดเนี่ยมันก็จะไหลมา ค้างอยู่ที่ปลายใบเยอะอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะทำให้ปลายใบไหม้ได้ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ ที่ มีผลต่อพืชเราถ้าเราใช้ผิดวิธีนะครับดังนั้นฉลากเนี่ยก็มีความสำคัญ ที่เราจะต้องอ่านให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามฉลากนะครับวิธีการดู ยาเชื้อราเนี่ยนะฮะวิธีการดูเวลาเราไปซื้อเนี่ย เวลาเราไปซื้อเราจะเห็นว่า มันจะมีชื่อสามัญเนาะชื่อสามัญก็คือ อย่างยาเชื้อราอย่าง copper hydroxide อย่างเงี้ยหรือว่า carbendazim หรือ mancozeb หรือ thiram อะไรพวกนี้นะฮะก็คือตัวนั้นจะเป็นชื่อสามัญยาชื่อสามัญยาเนี่ยจะไม่ได้เป็นชื่อทางการค้าเนาะ ชื่อทางการค้าก็จะเป็นอักษรตัวใหญ่ๆแต่ข้างล่างที่เป็นชื่อสามัญนะครับข้างหลังชื่อสามัญเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ นะครับแล้วก็ข้างหลังเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีชื่อภาษามันเป็นอักษรย่อนะฮะเป็นอักษรย่อภาษาอังกฤษ2ตัวเนี่ยตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละคือสูตรในการผลิต นะฮะตรงข้างหลังเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นสูตรในการผลิตซึ่งสูตรในการผลิตเนี่ยมันก็จะ มันบอกว่า ยาตัวเนี้ยผลิตด้วยสูตรอะไรนะฮะมีเป็น10 สูตร แต่มันจะมีสูตรร้อนอยู่2ตัวก็คือสูตร EC กับสูตร WP นะครับ นอกนั้นผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นสูตรเย็นหมด นะครับน่าจะเป็นสูตรเย็นหมด อย่างสูตร DS อย่างเงี้ยนะฮะสูตร AS E W F S E S P A S C S L อย่าง SP ด้วยอะไรคือสูตรมันเยอะมากครับแต่ว่าเวลาผมจำหลักๆ ก็จำแค่2สูตรนะครับก็2สูตรที่ว่าเนี่ยคือ EC กับ WP เนี่ยเข้าใจว่าเป็นสูตรร้อนนะครับ นอกนั้นก็เป็นสูตรเย็นหมดนะครับแต่ว่าผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะผลิตสูตรอะไรอะเนาะถ้าเราใช้ ต้องใช้ ให้ถูก ให้ถูกวิธีนะเรื่องของการปริมาณเรื่องของเวลาในการฉีดถ้าเราฉีดตอนร้อนตอนเที่ยงๆมันก็ไม่ดี นะครับหรือฉีดถี่เกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อพืชเรา นะครับแต่มันมีบางสูตรอย่างสูตร DS อย่างเงี้ยนะฮะ DS เนี่ย ถ้าผลิตด้วยสูตร DS เนี่ยความหมายของสูตร DS ก็คือ การดูแลเม็ดแห้งคือ dry seed treatment มันการดูแลให้แห้งการดูแลเมล็ดให้แห้งอย่างเงี้ยซึ่ง บางที มันจะหมายถึงว่าเวลาฉีดยาเชื้อราตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะรีดน้ำออกจากใบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะในการผลิตสูตร DS นะฮะแต่ความหมายของสูตรนี้มันก็คือการดูแลเม็ดแห้งนะครับการดูแลเมล็ดแห้ง เวลาเรามาฉีด ต้นไม้เราเนี่ยมันจะทำให้ใบเรากระด้างขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็มีอยู่เนี่ยมี 2-3 สูตรเนี่ยที่เราต้องดูรายละเอียดเพิ่มนิดนึงนะครับ เพราะมันหมายถึงเป็นยาร้อน แต่ยาร้อนก็โอเคนะฮะ มันเป็นยาที่มีประสิทธิภาพถ้าเราใช้ถูกต้อง นะไม่ว่าจะเป็นยาร้อนหรือยาเย็นนะผมว่าสำคัญที่สุดก็คือวิธีการใช้ของเรา นะครับ แต่ว่า เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราก็ต่อจากนี้เราก็จะดูเป็นแล้วอ๋อ ชื่อสามัญเปอร์เซ็นต์แล้วข้างหลังเปอร์เซ็นต์มีภาษาอังกฤษอยู่2ตัวนะครับภาษาอังกฤษ2ตัวเนี้ย มันหมายถึงสูตรในการผลิตยานั้นๆนะครับ แล้วก็ผมฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์หรือนำไปใช้ได้นะฮะฝากกดติดตามช่องนะครับ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนวิธีการ ปลูกทุเรียนไปด้วยกันนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ